สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ออกคลิปไปคลิปหนึ่งที่พูดถึงลุงพลแล้วก็ ลุงมงคลกกอกนะครับ พอดีเข้าไปดูแล้วก็ออกคลิปเสร็จก็เข้าไปดูลุงพลก็ไลฟ์สดพอดีเลยพอมาทีนี้ ลุง มงคลกกอกเนี่ยก็ ช่วยเชียร์ใหญ่เลยก็ต้องขอขอบคุณและขอขอบคุณ FC ของลุงพล ลุงมงคลกกอกเธอพูดมันยังไม่ลิ้นมันพันกันนะครับ มันเป็นเพราะอายุเยอะแล้วเปล่าไม่รู้ นะเป็นเพราะอายุเนี่ยย่างเข้า60แล้วครับ59ย่าง60ปีหน้าสิงหาก็ได้รับเงินอันนั้นแล้วเงิน เดือนละ600นะครับครับ ก็อย่างว่าละครับ คือว่าผมติดตามข่าวลุงพลก็ มาแต่ก่อนก็ไม่มีเพื่อนมีฝูงเราก็ได้ก็นั่งบ่นคนเดียวนั่งเห็นใจคนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไงเห็นใจลุงพล ก็ไม่รู้จะเข้าใครดู YouTube ดูอะไรก็ไม่กล้าคอมเมนต์อะไรเยอะเดี๋ยวโดนเป็นหางว่าวเป็นอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องดูแบบว่า ได้แต่เอาใจช่วยครับ ถ้ามีอย่างนี้เรามี FC มีพวกเดียวกันนี่เยอะแล้วก็ มีกำลังใจหน่อย ก็อุ่นใจขึ้นมาหน่อย ลุงพลคงไม่เป็นอะไรคงไม่เจออะไรหนักขนาดนั้น ผมคิดว่าเขาสร้างเรื่องขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาใส่ร้ายอ่ะ อันนี้มันธรรมดาธรรมดานะครับ คนที่ เกี่ยวข้องกับการเงินอ่ะมันจะมีเรื่องนี้มาตลอด ไม่ว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ไม่ว่าไอ้สมัยก่อนอ่ะที่มีเด็ก กำพร้าที่เงินบริจาคเนี่ยเงินที่โอนเข้าบัญชีเนี่ยพอมีเรื่องนี้เข้ามา มันก็เดือดร้อนกันหมดทุกคนนั่นแหละนะ ปัญหาอุปสรรคมันมาพร้อมกับความสำเร็จเขาบอกคนนะถ้ามีเงินแล้วมันจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะ ถ้าคนไม่มีเงินอ่ะก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีความทุกข์ไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไร ถ้ามีเงินมีอะไรเข้ามามีชื่อเสียงขึ้นมา มันมีแล้วครับปัญหา มันมีทั้งคนรักคนเกลียดอะครับ ผมก็พยายามที่จริงอะไม่อยากสนใจ ก็ได้แต่เห็นใจ เห็นใจก็ไม่อยากติดตามไม่อยากเข้าไป อันนั้นเยอะไม่อยากคอมเมนต์เยอะ แต่จริงก็อยากจะด่าแล้วแหละ <laughs> แต่ไม่กล้า กลัวจะโดนคดีเพราะเราก็ยังไม่มีอะไรเนาะเห็นเขาฟ้องร้องกันลง YouTube อะไรเนี่ยผมก็ไม่อยาก เข้าไปยุ่งเยอะนะครับ เพราะว่า ของผมเนี่ยอาชีพผมนี่ก็ทำช่างเหล็กดัดมุ้งลวด แล้วก็มาทำคลิปวิดีโอเนี่ย มาทำคลิปลง YouTube อ่ะเขาว่าเราแก่แล้ว พ่อแก่แล้วจะทำไหมทำไมพอแก่แล้วมันก็ยิ่งพัฒนาตัวเองครับ ก็เหมือนคลิปก่อนคลิปแรกที่ผมลงไปผมบอกว่า อายุ60นี่ผมเพิ่งเกิดมานะครับ ตัวผมเองนี่เพิ่งเกิดมา เกิดมาปุ๊บสมมุติว่าผมอายุ20 ปีเสียชีวิต เราเกิดมาปุ๊บพร้อมเดินได้เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราจะเป็นเด็กใหม่ จะเรียนใหม่จะอะไรใหม่ ทีนี้ผมก็เรียนภาษากัมพูชา เรียน3 เดือนพูดได้เลยครับถ้าเรียนเขียนกอไก่ขอไข่อะไรพูดได้หมดเลย <laughs> อันนี้นั่งอยู่บนจักรยานออกกำลังกาย เนี่ยห้องไปดูทีวีลุงพลก็ตรงห้องนั้นแหละ ดูขึ้นมาแล้วก็เม้นในโทรศัพท์ตาแล้วก็ดูในจอใหญ่มันก็ดีไปอย่างอ่ะ คือว่าคนเราเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ พูดถึงที่ว่าไอ้ ชีวิตคนเราเนี่ยเนาะถ้ามีประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีปัญหามันมีทุกคนแล้วครับปัญหาอยู่บ้านเราก็ไม่มีปัญหา บางทีเราไม่ไปหาเรื่องเขาเขาก็มาหาเรื่องเรา บางทีเราก็เรื่องมันมาหาที่บ้านแต่เราก็ต้องทำใจแล้วครับ เพราะสรรพสิ่งมันย่อมเป็นไปตามกรรมนะใครทำกรรมดีก็ต้องได้ดีอ่ะทำกรรมไม่ดีก็ต้องได้ไม่ดีอ่ะ มันมีอยู่จริงผมเชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะครับกรรมเนี่ย หรือว่าลุงพลอะไรเนี่ยมาเขาอาจจะกรรมชาติแต่ปางก่อนเขาก็ได้อันนี้ก็พูดไปนู่นหน่อย แต่ที่จริงมันเรื่องอย่างนี้มัน เป็นสัจธรรมครับสัจธรรมของ ชีวิตคนเนี่ย แต่เราจะทำอย่างไร อย่างผมเนี่ย60เนี่ย พูดแบบเข้าข้างตัวเอง เดี๋ยว20 ปีอ่ะ20 ปี80 ปีก็ ทำอะไรไม่ได้อ่ะอันนี้ผมการันตีผมมีพลังใจจากแม่ แม่อายุ86 87แล้วแข็งแรงเดินได้แข็งแรงพูดหัวจ้าหัวเราะร้อง <laughs> หัวเราะไปขายของตลาดอยู่มีผักต้นไม้ผักเฮือดเขาเรียกผักเฮือดอ่ะคนผัก มีอยู่ที่บ้านก็เอาไปขายกันให้แม่ไปขาย แม่ก็ชอบไปขายเขาบอกป้าป้าไม่ต้องมาขายหรอก <laughs> กลัวป้าล้มอะไรแล้วเป็นในนั่น เอาบัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้องมาขายแล้วเขาพอพูดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรา สมัยนี้เราดูแลสุขภาพแล้วมันดีครับ เพราะคนสมัยก่อนยังอายุได้ขนาดนี้ที่จริงอ่ะคนสมัยนี้ดูแลสุขภาพดีกว่าคนสมัยก่อน ถ้าคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็ยิ่งสุขภาพดีไปกันใหญ่ครับ ก็ผมอยากจะพัฒนาตัวเองก็คือว่าหัดทำตัวให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด ผมจะลองเรียนพูดภาษาดูภาษากัมพูชาแต่มันก็พูดได้เพราะว่าทำไมคนกัมพูชาเข้ามาประเทศเราเนี่ยคนพม่าคนกัมพูชาเนี่ยมาอยู่ปีเดียวสามารถพูดภาษาเราได้ ผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนตรงนั้นแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะ ไม่รู้จะพูดอะไรก็มาขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดติดตามนะครับ <laughs> พูดผิดๆถูกๆนะเพราะมันยังไม่เคยพูดไงมันใหม่ <laughs> ไม่เหมือน ลุงมงคลกกอก ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ